ครับ สวัสดีครับ ตามทันสถานการณ์วันนี้จะมาเล่าประวัติบุคคลสำคัญที่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านไว้วางใจในการปกครองประเทศให้ไปปกครองเมืองพระตะบอง นั่นก็คือ เจ้าพระยาอภัยภูเบศร ชุ่มอภัยวงศ์ มหาอำมาตย์โท พระมหาเสวกโท เจ้าพระยาอภัยภูเบศร นามเดิมชุ่มอภัยวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พ.ศ. 2404 ถึง 27 สิงหา พ.ศ. 2465 เป็นเจ้าเมืองพระตะบองต่อจากบิดา และเป็นสมุหเทศาภิบาลสำเร็จราชการมณฑลบูรพา